สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง ความเชื่อของญี่ปุ่นเรื่องตุ๊กตาไล่ฝนกันนะครับ ตุ๊กตาไล่ฝนเนี่ยเป็นตุ๊กตาของญี่ปุ่น นะครับคำว่า เทรุเทรุโบสุถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยนะครับ ถ้าจำแนกคำออกมาจะมีความ หมายว่าหัวล้านแดดออกนะครับ เทรุเนี่ยแปลว่า แดดออกและ โบสุแปลว่า หัวล้านในที่นี้หมายถึงพระสงฆ์ก็ได้นะ เป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆทำจากผ้าสีขาวหัวกลมตัว โตเอ้ยหัวกลมโตนะครับ วาดหน้าตาไว้อย่างง่ายง่าย นะครับนิยมแขวนไว้นอกหน้าต่าง หรือ หน้าประตูบ้าน เด็กๆนะครับผม ญี่ปุ่นเนี่ย นิยมแขวนไว้ใน วัน ก่อนที่จะมี วันสำคัญสำคัญนะครับ เช่นวัน ออกทัศนศึกษาวัน งานกีฬาสี นะครับและ ถ้าหาก วันต่อมา ไม่มีฝนตกจริงๆแล้วก็ จะต้องแขวนกระดิ่งนะครับ เทสาเกนะครับ ถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยนะครับ ให้กับ ตุ๊กตาไล่ฝนนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณด้วยนะครับ ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดอยากให้ฝนตกแล้วก็ ให้แขวนตุ๊กตาไล่ฝนกลับหัว จะช่วยได้เหมือนกัน วิธีนี้ส่วนใหญ่ชาวนาญี่ปุ่นจะ ทำกันเพื่อให้ฝนตก ต้องถูกต้องที่ถูกให้ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ ต้องอธิบายสักนิดนะครับว่า ญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นนั้นเวลาฝนตกจะแตกต่างกับไทยมากนะครับ บ้านเขาอ่ะ บ้านของเขาเนี่ย เวลาตกที่จะมาเรื่อยๆปล่อยๆนะครับ ทั้งวันนะครับเป็น ระยะระยะ ระยะระยะเวลานาน ไม่ใช่แค่มาแรงๆนะครับโครมเดียวสักพักแล้วหยุดอย่างในไทยนะครับ บางทีตกต่อๆกันยาวๆเลย สามสี่ วัน มีเรียกได้ว่าเลิกคิดเรื่องตากผ้าได้เลยนะฮะ นอกจากคนทั่วๆไปแล้วนะครับ ตามวัด หรือศาลเจ้าก็นิยมนะครับ แขวนตุ๊กตาไล่ฝน ก่อนที่จะมี พิธีกรรมสำคัญสำคัญนะครับ เพื่อจะ ได้ ทำพิธีอย่างราบรื่น นอกจากนอกจาก นี้ ยังพกติดตัวไป เอ้ยยังพกติดตัวเป็นเครื่องรางได้ด้วยนะครับ ความเชื่อเนี่ย ความเชื่อว่ามันจะ นำความสดใสปลอดโปร่ง มาให้เจ้าของนะครับ ที่มาของตุ๊กตาไล่ฝนความโหดร้าย น่า กลัวซุกซ่อนอยู่นะครับ เอ่อ หากว่ามองข้ามนะครับ ความน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม ไปแล้วดูดีๆ มัน ก็มีความคล้ายกับรูปร่างของคนถูกแขวนคอ อยู่เหมือนกันนะครับใช่แล้วครับตำนานของ มันมีความน่ากลัว อย่างนั้นจริงๆเรื่องเล่ามีอยู่ว่าญี่ปุ่นในสมัยโบราณ นั้นมีพระสงฆ์ อยู่รูปหนึ่ง เป็นที่รู้จัก ว่าท่านสามารถ ทำพิธีปัดเป่า บันดาลทำ บันดาลให้ฝนหยุดตกได้จริง ได้นะครับไดเมียวจึงนิมนต์ ท่าน มาทำพิธี หยุดฝนให้ แต่ปรากฏว่าท่านไม่สามารถทำได้ ฝนยังตกอย่างต่อเนื่องนะครับ จึงถูกลงโทษ จึงถูกลงโทษจากอย่างโหดร้ายนะครับด้วยการนำตัวท่านเนี่ยไปตัดคอไปตัดคอนะครับ แล้วและนำผ้าสีขาว ไปห่อศีรษะ แล้วเอาไปแขวน ไว้แต่บางตำนานก็ว่าไม่ได้ตัด แต่แค่จับ พระ ห่อผ้าสีขาวแล้วแขวนคอเลยนะและนำไปแขวนคอเลยนะครับ สำหรับใครเนี่ยครับที่เชื่อเรื่องตุ๊กตาไล่ฝนแบบตำนานอื่นๆบ้างสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อที่และที่สำคัญก็เลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อผมลงคลิปไปจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของคุณนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย